ลิปนี้ก็จะอยากพาพ่อแม่พี่น้องเฮาค่ะ มาดูวิธีการใส่เหรียญพีหลังนะคะ หลังจากที่เฮาทำเสร็จแล้วนะคะ รูปแบบต่างๆเนาะ คนทำนะคะ สงกรานต์ก็จะเตรียมด้านหลังสำหรับการใส่เหรียญจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นเหรียญบาท อันนี้คือเหรียญบาทเนาะ เหรียญบาทเนี่ยจะยัดง่าย เราแค่นำเหรียญค่ะ ยัดใส่ตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นร่องตรงนี้เป็นร่องของริบบิ้นเนาะ เราแค่ยัดเหรียญลงไปตรงร่องเลยค่ะ แล้วก็ยัดเข้าไปค่ะพี่น้อง หมุน หมุนนะคะ หมุนเข้าไปเล็กน้อย บีบเล็กน้อย เข้าไปแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีเหรียญเรียบร้อย ส่วนลายนี้เนาะ ก้นมันจะใหญ่หน่อย การใส่จะไม่ลำบากค่ะพี่น้อง อันนี้เหรียญบาทเราใช่ไหมคะ ยัดลงไปได้เลย เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าเป็นเหรียญ 5 เหรียญ 10 ใส่ได้สบาย ลายนี้นะคะ ส่วนลายนี้ก้นมันจะแคบเล็กน้อย แต่ว่าเห็นไหมคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ช่องตรงนี้นะคะ เป็นช่องให้เราใช้เหรียญบาทค่ะ ยัดใส่แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดก็ให้แม่ค้าใส่ให้ได้ค่ะ แต่ว่าความหนักของริบบิ้นเมื่อมีเหรียญเข้าไป 100 บาท มันจะหนักมาก ส่วนลายนี้รูค่อนข้างเล็ก ก็ลักษณะเดียวกันค่ะ ยัดเหรียญบาทลงไปเลยค่ะ ยัดลงไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหานะคะ เห็นไหมคะ ริบบิ้นเขาจะมีความสามารถพิเศษ เขาก็จะดีดกลับขึ้นมาเองค่ะพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใส่เหรียญ ใส่ได้ทุกเหรียญค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ 5 เหรียญ 10 เหรียญบาท ใส่ได้เลยนะคะ วิธีการใส่ก็คือยัดใส่ตรงรูที่สงกรานต์เตรียมไว้ให้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าริบบิ้นจะเสียทรงหรือมีปัญหา ลายไหนๆเนี่ยค่ะ ลายไหนๆก็ใส่ได้สบายๆค่ะพี่น้อง ริบบิ้นสงกรานต์ตอนนี้มีอยู่ที่ 700 เนาะ มีคนจองไป 500 จ่ายเงินแล้ว แล้วก็วันนี้ก็มีรับเพิ่มอีก 100 ค่ะพี่น้องคะ ตรงนี้ก็คือลายที่สงกรานต์ให้ดูเมื่อสักครู่ค่ะ อันนี้เป็นโลโก้ค่ะพี่น้อง เป็นโลโก้สัญลักษณ์ร้านเอ็มใหม่เลิฟของสงกรานต์ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสินค้าที่ทำมาจากน้ำพักน้ำแรงความสามารถของเรา เป็นริบบิ้นค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเกล็ดนาค ซึ่งเราไม่ได้ใส่เหรียญนะคะ ส่วนใหญ่สงกรานต์จะไม่นิยมใส่เหรียญไว้ สงกรานต์จะให้ลูกค้าจัดการใส่เองด้วย บางคนเนี่ยลูกค้าอยากมีส่วนร่วมในการทำ มันจะได้ไม่เหมือนซื้อมาทุกอย่าง เขาก็อยากใส่เองค่ะ มีเหรียญ 5 เหรียญ 10 อยากเลือกเอง สั่งได้เลยนะจ๊ะ ชิ้นละ 2 บาท 50 สตางค์ค่ะ